สุขสำบายดีพี่น้อง มาพ้อกันอีกคือเก่าครับ เทพบุตรเกษตรยุค 2000 มื้อนี้มาเบิ่งการใส่เกลือ ใส่เกลือ <laughs> ใส่เกลือบักพร้าว นี่ถ้วยเกลือเด้นั่น บ่แม่นถ้วยอิหยังเด้นี่ เกลือหมากเม็ก <laughs> นั่นน่ะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งกระสอบมัน เอา คุณนายเพิ่นใส่ ให้คุณนายเพิ่นใส่ได้อมื้อนี้ คุณนายอัยดาว่าซั่นนั่น ต้นหนึ่งใส่อยู่ที่ประมาณ 5 ถึง 6 กำมือพี่น้อง 5-6 กำมือ อ๋อ ใส่ต้นกับต้นแนวนี้เนาะ เอา แล้วไปแล้วอีกต้นหนึ่ง
งู
ยังอีกละมัน
งู
งูสิเขาเอิ้นว่าสิพบรักนะครับ พองูนะ <laughs> สนุกว่า อ๋อ ซ้ำนี่บ่
แม่นจ้ะ ใส่หน้าแล้งก็พยายามใส่ในวงที่น้ำสปริงเกอร์มันสปริงถึง มันจะบ่คือกันกับหน้าฝน ถ้าหน้าฝนเฮาหว่านทั่วๆ ได้ จ้ะ ถ้าหน้าแล้งเฮาก็จะใส่ที่สปริงเกอร์มันสปริงถึง เพื่อเป็นการที่ได้รับผลประโยชน์เต็มที่
โอเค โอเค โอเคครับ